ทักทายวันจันทร์จ้า
ไป
เดี๋ยวมาจอบเมืองเด็กๆทำอะไรกัน
เอามาสะอาดหมดเกลี้ยงเลย หมดจด
เด็กๆทำอะไรกันคะทำไมเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย
ก็ลูกแม่ไง
โอ้ลูกแม่เหรอคะ เก่งมากเลยหุ่นช่วยกันทำความสะอาดสวนหน้าบ้าน
ตรงนี้ก็กวดเป็นกองเหมือนตรงนี้
อืม หนูเก่งมากเลยลูกสะอาดมากเลย
อืมหนูกวนหอนก้อนหินหอดที่ดิน
อืม เนาะ
บ้านเราห้ามสกปรกหนูเกลียดความสกปรก
อืมหนูหนูต้อง
หนูจะกวนให้สะอาดหมดเกลี้ยงเลย
เก่งมากเก่งมากเราต้องทำความสะอาดลูกมันจะได้น่าอยู่คนนะ เห็นไหม เก่งมากคนเก่งค่ะ
ส่วนที่เหลือการ์ตูนเป็นคนตักนะไม่ใช่หนูกับพี่ปอยเป็นคนทำช่วยกันการ์ตูนทำด้วย
กล้วยไม้ กล้วยไม้ออกดอกสวยมากเลย
การ์ตูนไปเอาถังอยู่ถังเต็มกล่อง
เดี๋ยวเรามาดูกล้วยไม้ออกดอกกันโอ้ยแสง
กวดกวดน้ำมันเต็มกวด
เก่งลูก
เอามาไว้ตรงเนี้ย
โอ้ยกล้วยไม้เราออกดอกแล้วลูก นี่โอ้ยสี สีสวยมากเลยกระถางนี้ดูนะ สีชมพูเข้ม หนวดแล้วสีก็สวยมากเลยกล้วยไม้เราออกดอก
รู้ไหม แต่ก่อนแต่ก่อนที่แม่เพิ่งซื้อมาหนูหดทุกวันเลยเนี่ย
โอ้เหรอคะ
แต่ว่าแม่เอามาไว้เนี่ยหนูหดไม่ถึงนะหนูก็เลยไม่หดหดไม่ถึง
โอ้หดไม่ถึงอ่ะลูก
ไว้สูงขึ้นไป
อืม
เนี่ย
การ์ตูนการ์ตูนก็เก่งมากกวาดดีๆลูกระวังโดนต้นไม้นะลูกดอกไม้นะต้นดอกไม้อ่ะ
หนูกวดแล้วหนูไม่พูดแล้วเดี๋ยวเสียเวลา
ค่อยๆกวาดลูก การ์ตูนก็เก่งมากเก่งทุกคนเลยลูกแม่
อืมตรงนี้เยอะ พี่ปอยหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่มาช่วยหนูทำงาน
พี่ปอยไปไหนคะมาช่วยน้องทำงาน น้องทำความสะอาดสวน
ปอยกวาดข้างบ้าน
พี่ปอยกวาดข้างบ้านลูกเนี่ย เห็นไหมมีไม้ดอกไม้ประดับเต็มไปหมดเลยศาลปู่เนี่ยหน้าบ้าน พี่ตูนพี่ตูนก็เก่งมากเลยไงพี่ปอยกวาดข้างบ้านลูก พี่ปอยทำความสะอาดข้างบ้าน ที่หนูถามหาพี่ปอยไปไหน พี่ปอยทำความสะอาดข้างบ้าน
กวดกวด
เก่งมากเลยลูกเอาที่ตักขยะมาตัก
กวดอะกวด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 
<laughs> เก่งมากเลยนะกล้วยไม้โอ้ย แสง
อ้า
สี่โมงแล้ว
แดด เฮ้ยหนาว
สี่โมงเย็นแล้วแดดส่องเนี่ย มีป้ายด้วยบนน่ะน่ารักไหม บ้านนี้ดี มั่งมีสีสุข
บ้านนี้ดีมังมี สีสุข
จ้า เก่งมากเห็นไหมพี่ตูน
ฮะ นี่เขาไม่ได้เขียนแบบนี้นะเขาเขียนสออีสี นี่ มันเป็นสอเสือ ไม่ใช่เหรอ
เขียนเขียนแบบนี้ก็ได้ลูกสีสันวันดีไงไม่ใช่สีระบาย มัน
บ้านนี้ดีมั้งมีสี